Support ขอร้องละ มาหนึ่ง Light Shower ขอแค่นั้นพอละ มา support ขอ light อีกทีนึง สองใบ ดี ยังไงก็ดี SSR นาตู้ เทเนอร์ โอเค มากับ light ไหม มากับ light นี่คือครบเลย เชี่ยได้ซ้ำว่ะ เฮ้ย เจาะรู โอ้โห เฮ้ยเอาว่ะ ได้ซ้ำเฉย หน้านี้ แต่ก็อยากได้ตัวละครอาจจะตัวละครอีกสักรอบนะฮะ มาตัวละครมาละ กี่ตัว เมื่อกี้ support 2ใบ ตัวละครกี่ตัว มาเป็น fake เอาซะด้วย โอเค เขาเรียกว่าเล่นตัว เล่นตัวมาเป็น fake out นะฮะ มา
マヤと一緒にキラキラな幸せつかもうね。
Oh my god ดีครับดี นี่เป็นตัวตู้เก่านั่นคือมายาโรท็อปกันชุดเจ้าสาวนะครับผม โอ้ my god หวังว่าทั้ง3คนจะออกให้ผมนะ ไป
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีลุ้นมีลุ้นอยู่ หนึ่ง
エイミーは褒めてくれるかな。
เมกูมิน3 ดาว นี่ใคร
このスバ。あ、やりましたね。こうなったら仕返ししちゃいますよ。
มอติแรกวิสก็มาตบมือรออะไรตบมือสิครับรออะไร โคตรดี ขอเมดิซ่ามืดกับไอริสแสงสักตัวหนึ่งเหอะขอสักทีออกให้ได้ไหม ขอร้องล่ะออกให้เถอะขอร้องนะอย่าเกินเลยมา ออกอะไรเอ่ย
冒険があなたを待っていますよ。
このスバ、眠らせませんよ。
เอ้าเฮ้ย
まだまだたくさん話したいことがあるんです。
What ฮะ What What happened Hey What ฮะ
眠らせませんよ。
What
このスバ。
อ๋อนี่ไง 1% โอเค คลิปนี้เราก็จะมาหวังวิสกับยุนยุนมืด ข้างตู้ไม่ใช่ข้างตู้หน้าตู้ อ่ะหวังสองตัวนี้ให้ออกเลยแล้วกันวิสกับยุนยุนหน้าตู้เลยครับผม งั้นไปเปิดกันเลยนะครับไป let's go
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ถ้าทางจะเกลือเนี่ย
Yes! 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 Yes!
อุ้ย
このスバ、静かにしてくださいね。皆さん眠っているようですから。
เกม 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 มึงต้องการอะไร อยู่ดีๆวันนี้มึงก็ใจอ่อน ฮะ อะไร what อ๋อ โอ้ไปต่อไม่เป็นเลย แป๊บหนึ่งนะครับ เออ ผม นี่อาจจะเป็น reaction ที่แปลกหน่อยสำหรับผมนะมันแปลกมาก คือ ตอนนี้หัวใจของผมเต้นเร็วมากเต้นรัวมากและแบบ มันพูดอะไรไม่ออกแล้วอะ วันนี้อะไรของมึงในเกม อยู่ดีๆก็มาอย่างเงี้ย
お買い上げありがとうございます。
คือ
ライバルに遅れは取れない。
มันเป็นเลย
ライバルに遅れは取れない。
พูดไม่ออกแล้วอะ
女神様。
เอาจริงอยาก reaction ดีกว่านี้นะแต่แบบ มันพูดไม่ออกอะครับท่านผู้ชม
いずれは
よく盗みよく
โอเค โอเคพอเลิกเลยเลิกเลยนะครับผม พอแล้ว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  แยกย้ายแยกย้าย
このスパ。